แซ่บอีหลีครับเนี่ย นี่ครับ
จะร้อง
ซูมมาซูมมานี่ นี่ครับ
ลุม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 
นี่อยู่กันหลังจากเขาต้มปลานิ้นไว้ครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาตำอะไรนะวันนี้เราตำอะไร
ไหลบัว
ตาม
ตำไหลบัวครับตำไหลบัว ใส่เส้นปลาร้าด้วยนะ ใส่เส้นปลาร้ามานะใส่เส้นมะละกอโอ้ย นี่ครับ คนลามกินได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
บางกินได้ไหมเนี่ย เคยกินไหม ไม่เคยเหมือนกันจ่าก็ครั้งแรกเหมือนกันหรอ หนึ่งสอง สาม พอไหม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหกอ่ะ หกก็พอ นี่ครับ
หกเบิร์ดครับ
หมูเบิร์ด
หกเบิร์ด
ได้ยังบาทเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้มา
ผงนัว
เน่า
มะเขือเทศ ดูใส่ละมามีด มาใส่
รับนะ
มะนาว มะนาวมะนาว
มะนาวหั่นไว้มะนาวใครหั่นมะนาวเป็น
คนลามคนลาม
คนลามอีกแล้ว นี่ครับเป็นกันง่ายๆครับ ใส่ยังอีก ถั่วฝักยาว เราอยู่ใส่ อันนี้ไม่ใส่เอ้าไม่ต้องใส่ตำไทยอะ นะ ก็เงียบเลยสู <laughs> ตั้งใจดูอะไรวะเนี่ย
หอมต้มปลาเหรอ
ฮะหอมต้มปลา
หอม
อันนี้มะเขือบ่ อันนี้มะเขืออะไร
มะเขือ
โคราชเรียกมะเขืออะไรเนี่ย
ใช่ไหม
คนลาม
มะเขือเปราะ
เอา พูดได้นะ
เอาไอ้นนท์มึงรู้ว่ามึงมะเขืออะไร
หมดยัง
มะเขืออะไร
เปาะ
น่ะ
มะเขือเพาะ
ตอนนั้นบอกลูก
ฮะ ใครจะชิมโอ้ขาดบ่ได้ครับนี่ลืม
กี่ตู้ครับ
โอ้ขาดพระเยซูบ่ได้เลยเอาใส่หลายเสียบหลาย น้ำมะนาว นี่บอก อันนั้นรอยคนบิวหั่นมะนาวใช่ไหมบิว ปุ๊กกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ครับ กินได้ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เศร้า เศร้าแล้วถัง
เศร้าทำไมอ่ะโอ้
ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
นี่ครับ
ดูดิ
ใครจะชิมใครจะชิม
หนักไปหน่อย
ลามคนลาม
อยู่บ้านหนักไปหน่อย
อยู่บ้านหนักไปหน่อยคิดถึงบ้าน ว่าแล้วไปต่อแขนต่อขาให้เมียอีก เป็นยังไง เป็นอาการยังไง นี่ครับร้องไห้ครับคิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านจริงไหมเนี่ย
แน่นอนครับ
อ๋อ เอาเดี๋ยวมาชิม อาสุกแล้วเนี่ย กินอะไรเลย เยาว่า
ไม่ชัดไม่ชัด
ขาดอะไร
เค็ม อะไรครับ อ๋อ
เอาดีๆด้วย
รู้สึกเสียบเร็วเถอะเลย อิหยังวะ
ถ้าคนไม่ติดหวานมาก รสชาติปานกลาง
ปานกลาง
เออน้ำปลาร้าเขาโอเคป่ะ เผ็ด
เผ็ดปน เอามาได้จะเหลือนะ
เพชรชอบเด็ก
เป็นยังไง
แล้วหนูคนนั้นน่ะ
ได้ยัง
เออแล้วหนูคนนั้นน่ะ
ได้ยัง เอาชิมดู
พอแล้วพอแล้วเสียบแล้ว
แซ่บเดียว เอาใส่ นี่ครับไหลบัวครับ เอาเส้นมะละกอมาด้วยเด้ใส่เส้นมะละกอด้วย เส้นมะละกอจักหน้อยนี่โอ้เส้นมันนี่เส้นบ่งามครับมันนี่ เอาใส่สำนีพอเนาะ เอาน้ำมานี่ใส่เบิดเลยบ่นี่ ฮะ
แบ่งครึ่งครับ
เอาใส่เครื่องหนึ่งก่อน
อีกครึ่งหนึ่งไม่เร็วหน้า
เอาปูเขาจะใส่ปูที่เด็ดที่เด็ดนี่ครับ
นี่ครับปูครับทีเด็ดเลยครับอยู่กับดิวครับอยู่กับบิวครับ
ฮะ นี่ครับ ไหลบัวปูครับเนี่ยปูนาดองนะครับโอ้กินหอดบ้านครับนี่
นั่นแหละเน้นย้ำเลย
นี่
มันคือปูเลยนะครับ
ปูนา ไม่ใช่ปูโคราชนะนี่ ใส่ไปเลย
เมนูนี้คุณดิวชอบครับ
แซ่บวะใส่บอลลูนเนี่ย ไม่ต้องโรยหรอก นี่ครับ ใครจะชิม
ดิว
ดิวอีกแล้ว
เดี๋ยวไปชิมปูหน่อยเร็วมา
นะ
ดิวชิมปูหน่อย
ไม่เอาพี่
อยากกินปูนะครับ
มันเหม็นแล้วพี่
อากาศมันหนาวเนาะถ่านไฟเก่ามันติด
อ่ะ
ไฟเก่ามันแรง
ไม่ทานไฟเก่าด้วยเหรอ
งานเก่า
ออกถึงปูหน่อย
เป็นยังไง
อร่อยครับ
อร่อยแล้วนี่ครับปูเน้นๆครับนี่
ปูอร่อยแล้วเว้ย
นี่ครับนี่มาเบิ้งเนี่ยโอ้นี่ครับ เสียไปเลยครับเนี่ย นี่ครับ ซูมมาซูมมานี่ นี่ครับ นี่อยู่กันหลายคนกันมาสิเบิร์ดดูแล้วครับโอเคครับเรียบร้อยครับเนี่ย เขาเรียกอะไร
ตำไหล
ตำไหลบัวปูนาครับโอเคครับ